ทอด ขนมท้อง ไอ้ดอกจอกครับขนมดอกจอก ก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดก็สิบ่ทันฝีมือปานใดเนาะครับเนาะกลุ่มแม่บ้านเฮาก็ได้ เพิ่งหัดเฮ็ดครับ จุ่มไปในกระทะแล้ว
อ่าพอดีมื้อนั้นเฮาใส่แป้งหลายมันเลย
แรง ป่าทองมีไอ้ป่าบุญมีแล้วก็กำลังเฮ็ด เพิ่งหัดเฮ็ดก็สิยังบ่ทันฝีมือปานใดเนาะ
อืม กินได้แต่ว่าขายบ่ได้
นี่ครับ
เฮ็ดน้ำกินน้ำขายน้ำ
ลักษณะประมาณนี้ครับขนมดอกจอกครับ เหล็กพิมพ์จุ่มครับจุ่มแป้งครับไปว่างทีนึงครับ วางลงกระทะครับ
เล็กฮ้อนๆมันยังคิดว่าซั่น
ตรงน้ำมันเดือดๆร้อนๆแห้งๆครับ
มันฮ้อนบ่ติด อืม
พอถึงอันนึงก็นาทีน้อยๆก็สุกแล้วครับ